ใครที่ตามผมมาตลอดจะรู้เลยว่าผม อาจจะเชี่ยวชาญนิดนึงในเรื่องของมะนาวนะครับ เพราะว่าอยู่กับสวนมะนาวมาตั้งแต่เกิดเนาะ ตุ้มตอนของเราให้อยู่ตรงกลางของ กระถางให้มากที่สุด ต่อไปเราทำการใส่ดินไปเลย ไปก็นำน้องมาวางไว้ในร่มแบบ 100% นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีไปทั้งยังพี่น้องที่กำลังเข้ามาติดตามแล้วก็พี่น้องคนเก่าด้วยนะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะ วันนี้มาเจอในเรื่องของการย้ายการนำกิ่งตอนของมะนาวนำไปปลูกอย่างไรให้รอดแบบ 100% วันนี้ผมจะใช้กิ่งตอนของต้นนี้นะ กิ่งนี้นะ กิ่งตอนมะนาวนะครับ ใครอยากรู้วิธีการตอนอย่างไรให้ 15 วันติดรากนะครับ แต่นี่มันผ่านมา1 เดือนแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม กิ่งตอนสวยๆเลย มะนาวพันธุ์นี้พันธุ์ที่มีลูกเยอะมากนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นนะครับ แป้นพิจิตรลูกเยอะมาก ไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ก่อนที่จะนำไปทำการลงปลูกนะครับ พยายามทำการ ลดอัตราการคายน้ำของเขาให้มากที่สุดนั่นก็คือการลิใบออก ลิใบออกเยอะๆเลย เพื่อลดอัตราการคายน้ำ แต่ถ้าใครมีเวลาในการรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นก็ไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกเขาได้อาหารจากตรงนี้ไปใช่ไหม พอทีนี้เราตัดมาปุ๊บ อาหารเขาจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ผมจึงต้องลิใบออกนะครับ เพื่อลดอัตราการคายน้ำเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดู มาตัดดูสิ ว่ารากเขาจะเป็นยังไง สมบูรณ์มากขนาดไหน ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ ราก วิธีการปลูกกับมะนาวตุ้มตอนนะครับ สังเกตให้สังเกตบริเวณให้สังเกตสีของรากนะ รากมันจะไม่แก่เกินไป ถ้ารากแก่มันก็จะไม่เดินนะครับ ให้รากสีประมาณนี้ นำมาปลูก มันจะโตดีนะครับ โตเร็วมาก แบบนี้นะ ชุดที่แล้วที่ทำการปลูกก็ ดู <laughs> ติดดอกแล้ว <laughs> ผมจะทำการย้ายลงกระถางนะ เอาเรียกเป็นกระถางนี้ดีกว่า กระถางนี้ดีกว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ จะนำตุ้มตอนของเรามาใส่ กับกระถางนี้ อ่ะระหว่างนี้นะ ให้มาดู มันจะมีกิ่ง ให้เพื่อนไปหากิ่งไม้ประเภทนี้มา นี่เดี๋ยวผมขอเปิดเป็นเลนกว้างให้ดูแล้วกัน มันจะได้เห็นชัดนะครับ นี่ หาเป็นไม้กิ่งประเภทนี้มา ไม้กิ่งง่ามอย่างนี้นะครับมันจะสามารถ ยึด เราสามารถยึดกับกิ่งพวกนี้ กิ่งมะนาวของเรานะ มันจะทำให้กิ่งมะนาวของเรามันไม่โยกเยก ปลูกอย่างไรก็ได้อย่าให้ต้นมันโยกเยกนะครับถ้าต้นมันโยกเยกรากตรงเนี้ยมันจะขาดเนาะเวลารากเขาเดินใช่ไหมแล้วต้นของเราเกิดอาการโยกเยกโยกเยกรากที่เขากำลังเดินอยู่มันจะขาดออก ทีเนี้ยมะนาวจะชะงักการเติบโต ถ้าเรามีกิ่งที่สามารถยึดกับลำต้นให้มันแน่นไม่มีการโยกเยกได้รากเขาก็จะเดินได้ดีนะครับสูตรนี้ทำให้มะนาวของเราโตเร็วมากๆเนาะ มาอันดับแรกเลยเรามาวัดก่อน นำกิ่งตอนของเรามาวัด อันนี้เป็นไม้ค้ำนะครับเราจะค้ำตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ พอเราได้กิ่งค้ำมาแล้ว เรามาหาจุดในการค้ำกัน ค้ำต้นไหนดีนะ กิ่งนี้มาค้ำนี้ หาเป็น cable tie นะครับผมใช้เป็น cable tie มันง่ายดี รอบแรกยังอย่าเพิ่งรัดให้มันแน่นนะ ประคองประคองก่อน จุดนี้ก็จะค้ำตรงบริเวณนี้ รัดบริเวณนี้ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ลำต้น ยึดลำต้นไว้ด้วยเลย ไม่ให้มันโยกเยก ใครที่ตามผมมาตลอดจะรู้เลยว่าผม อาจจะเชี่ยวชาญนิดนึงในเรื่องของมะนาวนะครับเพราะว่าอยู่กับสวนมะนาวมาตั้งแต่เกิดเนาะ ปลูกมะนาวมาตั้งแต่เกิด ทำมะนาวขายมาเยอะนะครับ ออก นี่ ก็จะได้ชุดกิ่งค้ำแล้วเห็นไหม มันจะเป็นทรงลักษณะนี้นะต่อไปเราจะนำมาตั้ง ตรงกลางถ้ากิ่งค้ำของเรามันยาวเกินไปก็ทำการตัด ลองตั้งดูสิ ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ กิ่งค้ำจะอยู่อย่างนี้นะ เนาะ พยายามให้รากของเขาอยู่บริเวณข้างบนให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเวลารากเขาหากินเขาจะหากินลงล่างเนาะถ้ารากของเราอยู่ต่ำรากมันจะไม่ขึ้นบนนะ รากมันจะลงข้างล่างนะครับต่อไปเราก็นำดินมาใส่ ก่อนที่จะทำดินใส่ก็หาเป็นภาชนะมารองก่อน เพื่อป้องกันการไหลของดิน แบบนี้ ใส่ดินลงไปเลย ดินชั้นแรกเราจะทำการกดให้แน่นนะ ไปให้แน่นเลย เราจะนำกิ่งค้ำเมื่อกี้มาเสียบลงนะ แน่นแล้วไปเราจะนำ กิ่งค้ำของเรานะครับเสียบลง โดย กิ่งค้ำไม่ต้องเน้นว่าอยู่ตรงกลางนะให้เน้นว่าตุ้มตอนของเราให้อยู่ตรงกลางของ กระถางให้มากที่สุด นี่มันก็จะได้ลักษณะนี้พอดีเลยเห็นไหม นี่ ตุ้มตอนของเราอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยต่อไปเราทำการใส่ดินไปเลย เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะในการขยายพันธุ์ประเภทของมะนาวตุ้มตอนนะครับ สูตรนี้จะทำให้มะนาวโตเร็วเนาะ เพราะว่ารากเขาเดินดีเดินสะดวกต่อไปก็นำน้องมาวางไว้ในร่มแบบ 100% นะครับ รดน้ำไปด้วยกดดินลงไปด้วย ไม่ได้ยากเนาะ ลองไปทำตามกันดูนะ ช่วงเวลานี้รดน้ำ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ถ้าอยากให้น้องรากเดินเร็ว ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในกลุ่มของเราไม่มากก็น้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการขยายพันธุ์มะนาวแบบง่ายๆเนาะ กับมะนาวตุ้มตอนนะครับสูตรนี้จะทำให้ มะนาวของเราติดลูกเร็ว เนี่ยมะนาวที่ผมปลูกทุกอย่างในกระถางนะครับ ติดลูกเร็วแล้วก็ติดลูกดก อันนี้เก็บกินตลอดนะมะนาวปลูกมะนาวกระถางเดียวเก็บกินได้ตลอดทั้งปีดู วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่รักในการเกษตร รักในการปลูกผักกินเองแบบปลอดสารเนาะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ